เจาะจุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้นะครับ S4 Plus Yogiri นะครับจาก ASICS นะครับ ชุดโฟมเป็นโฟมตัวท็อปอยู่ชั้นบนที่เป็นสีขาวครีมตรงนี้นะครับ FlyteFoam Turbo Plus ชั้นล่างใช้ FlyteFoam นะครับ มีแผ่นคาร์บอนรองอยู่ตรงกลาง นี่คือจุดเด่นนะครับ แล้วก็หน้าผ้าเป็น Engineer Mesh นะครับ บริเวณ Outsole เป็น ASICS Grip น้ำหนัก 244 กรัมนะครับ ส้นเท้าสูง 40 หน้าเท้าสูง 34 นะครับ drop อยู่ที่ 6 ทีนี้มาต่อกันที่ตัวของพื้นโฟมบ้างนะครับ หลายๆคนคงอยากรู้ว่า feel เป็นยังไงครับ ตอบสนองดีมากนะครับ พื้นโฟมเนี่ยมัน firm แน่นนะ แต่มันมีความนุ่มนะครับที่ซ่อนอยู่ตรงกลางอ่ะพื้นตรงกลางอ่ะ feeling ที่มันผสมผสานกันแบบนี้มันทำให้รองเท้าเนี่ยตอบสนองดีด้วย มั่นคงดี อันนี้สำคัญเลยนะ ผมว่าคู่นี้เนี่ย S4 Plus เนี่ยก็เป็นคู่หนึ่งที่ตอบโจทย์ได้นะครับ ถ้าให้แนะนำว่า S4 Plus เนี่ยเหมาะกับใครนะครับ ใครอยากได้ Racing Shoe นะครับ จาก ASICS เคยไปลอง Meta Speed แล้วรู้สึกว่ามันพุ่งไปหน่อยนะ มันพุ่งไปนิดนึงนะครับ แล้วก็โฟมเนี่ยมันรู้สึกว่า firm แน่นไปหน่อย ก็อาจจะมาลองคู่นี้ได้ คู่นี้ผมว่า feeling มันต่างกัน แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือความมั่นคงคู่นี้ผมคิดว่าใส่ง่ายกว่าใส่สบายกว่าตัว Meta Speed Edge นะครับ ASICS S4 Plus Yogiri 7,700 บาทครับเพื่อนๆครับ